สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำพุสันกำแพงนะคะ ร้อนมากนะคะ
น้ำพุร้อนสันกำแพงย้ายไปดูรายละเอียด
มีร้อนไม่ร้อนบ๊ายบาย เดี๋ยวพาไปดู เป็นสีรุ้งด้วย
นี่ครับ น้ำพุร้อนสันกำแพงเชียงใหม่ครับ เมื่อก่อนอยู่อำเภอสันกำแพงเดี๋ยวนี้ แตก เป็นอำเภอ จริงอำเภอแม่ออนครับตอนนี้มาขึ้นกับอำเภอแม่ออนแต่ยังชื่อเดิมอยู่ น้ำพุร้อนสันกำแพงนะ เดี๋ยวให้ดู บริเวณนั่ง นะครับ มีต้มไข่สุกนะครับ ที่นี่ต้มไข่ได้นะครับ อุณหภูมิก็จะบอกเป็นช่วงนะครับ นะครับเริ่มจาก ห้าสิบ ห้าสิบห้าไปสี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบไปเป็นช่วงครับ สำหรับแช่ขานะครับ แช่ตัวจะมีห้องนี้ครับ ต้มไข่ ไข่ลวกก็สามนาทีถ้ายางมะตูมก็ห้าถึงหกนาทีไข่สุกก็สิบถึงสิบห้านาทีนะครับอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าองศานะครับ ตรงนี้แช่ไม่ได้ครับอุณหภูมิร้อนมากนะครับ ให้ดูบริเวณ นะครับน้ำพุร้อนสันกำแพง ก็จะมี บ่อแช่ไข่ ที่ไข่แช่นะครับ ให้ดู บ่อที่สองนะครับ มีบ่อที่หนึ่ง แช่ไข่ เห็นรุ้งอยู่ด้านหลังนะครับจากหลังเป็นรุ้ง จากละออง นะครับ เจนใส่รุ้งเอ็นรุ้ง นะครับ รุ้งอย่างสวย เจนสายรุ้ง จากละอองน้ำร้อนนะครับ ผมมา ก็ น่าจะรวมสิบปีแล้วความสูงของน้ำก็ยังเหมือนเดิม น้ำพุร้อนยังขึ้นสูงเหมือนเดิมเนี่ย ไม่ drop ลง เหมือนโป่งเดือด จะมีคนมาเที่ยว วันนี้เป็นวันศุกร์ครับ ก็สามารถกางเต็นท์ได้ครับมีเต็นท์ให้เช่า มีเต็นท์ให้เช่า ก็มีที่ถ่ายรูป บริเวณจอดรถก็จอดรถได้ถึงเลยครับ ถึงบริเวณ ให้ดูอีกครั้งครับบริเวณกว้างๆ แต่ที่นี่มีกลิ่นคันมาถันนะครับ มีกลิ่นคันมาถัน มันจะมีศาลานั่งก็มีร้านขายไข่ หกฟองห้าสิบบาท สามฟองยี่สิบห้าบาทครับ แช่ไข่เสร็จก็สามารถมาแช่น้ำเย็นตรงนี้ก่อนเพราะไข่ร้อนมากอุณหภูมิร้อยห้าองศา อุณหภูมิสูงกว่า เราต้มไข่ที่บ้านนะครับ อุณหภูมิสูงมาก บริเวณ ลานจอดรถ ทางเข้า ห้องน้ำห้องน้ำสะอาดครับมีแยกคนพิการออกมาต่างหาก นะครับ นี่ นี่ครับมาคนสวย เนี่ยมาคนสวย
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะ